ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ ตอน ก้อนกรวด และ การรู้เท่าทัน ทำไม เราจึงต้องบำเพ็ญสมาธิ ข้อแรกที่สุดก็เพื่อจะได้รู้จักการพักผ่อนที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง แม้แต่เวลานอน เธอก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนอย่างสมบูรณ์แท้จริง เวลาเธอฝันจะพลิกไปพลิกมา กล้ามเนื้อที่ใบหน้าจะตึงเครียด อย่างนี้จะเรียกว่าพักผ่อนได้อย่างไร แม้แต่การเอนหลังพักผ่อนก็อาจจะไม่เป็นการพักผ่อน ถ้าเธอยังรู้สึกไม่ได้พัก ถ้ามีความห่วงกังวลอยู่แล้วก็ ลองนอนราบลงกับพื้น แขนและขาเหยียดตรง แต่ไม่ต้องเกร็งศีรษะ ไม่ต้องหนุนหมอน ท่านี้จะเป็นท่าที่ดีที่สุดสำหรับการฝึกหายใจ และผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน แต่ก็ทำให้เผลอหลับได้ง่ายเหมือนกัน การฝึกสมาธิในท่านอนนั้นทนสู้ท่านั่งไม่ได้ การนั่งสมาธิก็ทำให้เราได้พักผ่อนอย่างสมบูรณ์แท้จริงเหมือนกัน เพราะจะทำให้ก้าวเข้าสู่สมาธิ อันเป็นความสงบสงัดที่ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น และจะส่งผล ให้ความยุ่งยาก วิตกกังวลต่างๆ ที่อยู่ในจิตสำนึกของเธอละลายหายไปหมด ครูรู้ว่าในหมู่ผู้ปฏิบัติงานของเรา มีหลายคนที่นั่งขัดสมาธิเพชรได้ คือ เอาเท้าซ้ายวางบนต้นขาขวา และเอาเท้าขวาวางลงบนต้นขาซ้าย หรือบางคนอาจจะถนัดนั่งขัดสมาธิแบบดอกบัว คือ เอาเท้าซ้ายวางบนต้นขาขวา หรือเอาเท้าขวาวางบนต้นขาซ้ายเท่านั้น ในหมู่ผู้บำเพ็ญสมาธิที่ปารีสนี้ มีหลายคนรู้สึกไม่สะดวกที่จะนั่งในท่าทั้งสองนี้ ครูเลยแนะให้นั่งแบบญี่ปุ่น คือคุกเข่าและนั่งลงบนขาทั้งสอง คือนั่งคุกเข่านั่นเอง แต่เท้าราบกับพื้น ถ้าหากเอาหมอนหนุนใต้ขา ท่านี้จะนั่งได้นานไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่ง แม้กระนั้น ทุกคนอาจจะค่อยๆฝึกนั่งขัดสมาธิเพชร และขัดสมาธิแบบดอกบัวได้ แม้สัปดาห์แรกๆจะรู้สึกเจ็บบ้าง แต่ต่อๆไปจะสะดวกสบายมาก ตอนหัดใหม่ๆ ความเจ็บอาจจะรบกวนได้ ก็ให้สลับข้างเท้าเสีย หรือให้เปลี่ยนท่านั่ง ถ้าใครนั่งขัดสมาธิเพชรและขัดสมาธิแบบดอกบัว จะต้องมีหมอนรองก้น เพื่อให้เข่าทั้งสองแตะพื้น การที่มีสามตำแหน่งของร่างกายแตะพื้นนี้ จะทำให้ท่านั่งมั่นคงที่สุด แต่สำหรับทางอินเดียและไทย เข้าใจว่าเราไม่ได้ใช้หมอนรองก้น หากแต่นั่งโดยให้ส่วนขาอ่อนถึงก้น สัมผัสกับพื้นทั้งหมด โดยเฉพาะถ้านั่งขัดสมาธิเพชร จะไม่มีกระดูกส่วนไหนที่ถูกพื้นเลย ทำให้นั่งได้นาน ตั้งกายให้ตรง อันนี้สำคัญมาก คอและศีรษะควรจะอยู่ในแนวเดียวกับกระดูกไขสันหลัง ซึ่งควรจะตรงตลอด แต่ไม่ใช่เกร็งจนทื่อเหมือนท่อนไม้ ทอดสายตาไปบนพื้น ห่างออกไปสองเมตร และยิ้มเล็กน้อยเสมอ ตอนนี้ก็เริ่มตามลมหายใจ และคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน มุ่งใจไว้ที่การตั้งตัวให้ตรง และการตามลมหายใจเท่านั้น อย่างอื่นนอกนั้นปล่อยวางให้หมด ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเธออยากให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าคลายความตึงเครียด อันเกิดจากความวิตกกังวล ความกลัว หรือความเศร้าโศกและก็ ปล่อยให้รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า กล้ามเนื้อทุกส่วนจะคลายตัว ให้รอยยิ้มน้อยๆนี้ปรากฏอยู่นานเท่าไหร่ได้ก็ยิ่งดี นับได้ว่าเป็นรอยยิ้มอันเดียวกับที่เธอเห็นบนพระพักตร์ของพระพุทธรูปนั่นแหละ พวง หงายฝ่ามือซ้ายขึ้น และวางฝ่ามือขวาทับลง ปล่อยคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนที่มือ ที่นิ้ว แขน และขา ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนพืดน้ำที่ไหลไปตามกระแสน้ำ ขณะที่ใต้ผิวน้ำนั้น ท้องธารสงบนิ่งไม่ไหวติง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากลมหายใจและรอยยิ้ม สำหรับผู้เริ่มต้นหัดใหม่ ควรจะนั่งไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ในช่วงนั้น เธอจะต้องได้รับการพักผ่อนที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง วิธีที่จะได้รับการพักผ่อนเช่นนี้ ขึ้นอยู่กับสองสิ่งคือ เฝ้าตามลมหายใจของเธอและปล่อยวางอย่างอื่นทั้งหมด คลายกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกาย หลังจากนั่งสัก สิบห้า นาที ก็เป็นไปได้ที่จะเข้าถึงความสงัดอันล้ำลึกที่เกิดจากความสงบและความสุขภายใน ดำรงความสงัดและความสงบนั้นไว้ บางคนเห็นว่าการนั่งสมาธิเป็นงานหนัก และต้องการให้เวลาผ่านไปเร็วๆ เพื่อจะได้พักหลังจากนั้น นี่แสดงว่ายังไม่รู้จักแม้แต่วิธีนั่ง ถ้านั่งอย่างถูกต้องแล้ว แม้ขณะนั่งนั้นเองก็จะพบกับความผ่อนคลายและความสงบได้ ครูมักจะแนะนำให้คนเช่นนี้บำเพ็ญสมาธิ โดยจินตนาการว่าตนเป็นก้อนกรวดที่ถูกโยนลงไปในลำธาร เพื่อให้เขาได้พบกับความสุขและความสงบจากการนั่ง เราจะใช้จินตนาการว่าตนเป็นก้อนกรวดได้อย่างไร ให้เธอนั่งลงในท่าที่เธอสบายที่สุด จะขัดสมาธิเพชรหรือขัดสมาธิดอกบัวก็ได้ทั้งนั้น ตั้งกายตรง ยิ้มน้อยๆ หายใจช้าๆ และลึกๆ ตามลมหายใจแต่ละครั้ง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับลมหายใจ จากนั้นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเธอจงจินตนาการว่าเธอเป็นก้อนกรวดก้อนหนึ่ง ซึ่งถูกโยนลงในลำธาร ก้อนกรวดนั้นดิ่งลงสู่เบื้องล่างอย่างว่าง่าย ไม่ยึดเหนี่ยวสิ่งใดเลย ค่อยๆดิ่งลงโดยระยะทางที่สั้นที่สุด และแล้วในที่สุดก็ถึงซึ่งท้องลำธาร อันเป็นจุดแห่งการพักผ่อนที่สมบูรณ์ ผู้ฝึกสมาธิก็เหมือนก้อนกรวดก้อนนั้น ปล่อยตัวเองจมดิ่งลงไปในลำธาร ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ใจกลางของชีวิตอยู่ที่ลมหายใจ เธอไม่จำเป็นต้องรู้ระยะเวลาที่ใช้ไปก่อนที่จะจมดิ่ง ไปสู่จุดการพักผ่อนที่สมบูรณ์ บนเตียงทรายสะอาดสะอ้านใต้ท้องธารนั้น เมื่อเธอรู้สึกตัวว่าอยู่ในภาวะที่พักผ่อน เหมือนกับก้อนกรวดในท้องธารนั้น นั่นแสดงว่าเธอได้พบการพักผ่อนของเธอเองแล้ว จะไม่มีอะไรมาผลักหรือฉุดเธอให้เขยื้อนได้อีก เธอก็รู้แล้วไม่ใช่หรือว่า หากเธอไม่สามารถมีความสุขและความสงบในขณะที่นั่งอยู่เช่นนี้ กาลอนาคตก็จะผ่านเธอไป เหมือนการไหลของน้ำ เธอจะเรียกมันกลับมาไม่ได้ เธอก็จะไม่มีชีวิตอยู่เช่นเดิม เมื่ออนาคตเลื่อนมาเป็นปัจจุบัน ความสุขและความสงบในโลกนี้ ก็คือความสุขและความสงบจากขณะแห่งการนั่งนี้ อย่าไปวิ่งตามหาที่ไหนอีก เพราะจะไม่มีวันพบ อย่าไล่ความคิดต่างๆของตนเอง เหมือนเงาตามตัว อย่าวิ่งตามความคิดของตนเอง เหมือนวิญญาณที่ถูกขโมยไป วิ่งตามเครื่องรางของขลัง อย่าผัดผ่อนต่อไปอีกเลย จงพบกับความสุขและสงบในขณะจิตนี้เถิด นี่เป็นเวลาของเธอเอง อาสนะที่เธอนั่งก็เป็นอาสนะของเธอเอง ณ ที่นี้ และในเวลานี้เท่านั้นที่ดวงตาของเธอจะเห็นแจ้งถึงพุทธธรรม มิใช่ใต้ร่มโพธิ์ที่ไหนในกาลอนาคตข้างหน้าโพ้น ฝึกอย่างนี้ไม่กี่เดือน เธอจะเริ่มรู้จักว่าฌานปิติเป็นอย่างไร ฌานปิติคือความสุขที่เราจะได้รับขณะอยู่ในสมาธิหรือฌาน เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าความสบายจากการนั่งสมาธินั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกกันมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน และขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า เราควรจัดให้มีการนั่งสมาธิสำหรับผู้ปฏิบัติงานของเราทุกคน อาจจะตั้งแต่สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม แล้วแต่ว่าใครต้องการนั่งครึ่งชั่วโมง หรือใครจะสมัครนั่งตลอดชั่วโมงก็ได้ บางคนอาจจะถามว่าการบำเพ็ญสมาธินั้นมีเป้าหมายที่ความผ่อนคลายเท่านั้นหรือ ความจริง เป้าหมายของการบำเพ็ญสมาธินั้นไปไกลและลึกซึ้งกว่านั้นมาก แต่ความผ่อนคลายเป็นช่วงผ่านที่จำเป็น ถ้าเราเข้าถึงความผ่อนคลายได้แล้ว ก็เป็นไปได้ที่เราจะเข้าถึงใจที่สงบและจิตที่แจ่มใส การเข้าถึงใจที่สงบและจิตที่แจ่มใสนั้น นับว่าการบำเพ็ญสมาธิของเราไปไกลโขแล้วทีเดียว เราควรจำไว้ว่าการมีสติที่ลมหายใจนี้เป็นวิธีการที่มีอานิสงส์มากในทุกขั้นตอน ไม่ใช่เป็นวิธีการของผู้เริ่มต้นเท่านั้น ในพุทธศตวรรษที่แปด อาจารย์เซนท่านหนึ่ง เขียนอรรถาธิบายในเรื่องอานาปานสติสูตรไว้ว่า การมีสติที่ลมหายใจของคนเรานี้ เป็นญาณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ ที่จะช่วยสัตว์ทั้งหลายที่ติดอยู่ในวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด แน่นอนว่าการที่เราจะทำความคิดให้สงบได้นั้น เราจะต้องเจริญสติที่จิตใจด้วย ไม่ใช่ที่ลมหายใจอย่างเดียว นั่นคือ ต้องฝึกมีสติให้รู้พร้อมถึงความรู้สึกต่างๆ และรู้พร้อมถึงความคิดต่างๆด้วย เราต้องรู้วิธีสังเกตและรู้เท่าทันความรู้สึกและความคิดทุกๆอย่าง ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ท่านอาจารย์เซนท่านเดียวกัน ได้เขียนไว้ว่า ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมรู้จักจิตใจของตนเองอย่างถ่องแท้ ก็จะเข้าถึงธรรมโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก แต่ถ้าไม่รู้จักจิตใจของตนเองเลย ความพยายามทั้งหมดของเขาก็จะสูญเปล่า มีหนทางเดียวเท่านั้นที่เธอจะรู้จักจิตใจของเธอเองได้ นั่นก็คือการสังเกตและรู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับจิตใจ และต้องปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ทั้งในชีวิตประจำวันและในเวลาของการฝึกสมาธิ ความรู้สึกและความคิดต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการบำเพ็ญสมาธิ ถ้าเราไม่ฝึกตามรู้ลมหายใจ ความรู้สึกและความคิดเหล่านี้ อาจจะล่อให้เราเผลอสติได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ลมหายใจไล่ความรู้สึกและความคิดออกไปตรงๆ ลมหายใจนั้นเป็นพาหนะของการรวมกายและจิต ให้เป็นเอกภาพและเปิดประตูแห่งปัญญา เมื่อมีความรู้สึกหรือความคิดใดเกิดขึ้น เราไม่ควรตั้งใจที่จะไล่มันออกไป แม้ว่าการมุ่งตามลมหายใจของเราจะทำให้ความรู้สึกหรือความคิดนั้น ผ่านหายออกจากใจเราไปเองตามธรรมชาติก็ตาม อย่าไปมีความตั้งใจที่จะไล่มันออกไป เกลียดมัน วิตกกังวล หรือตกใจกับมัน ถ้าอย่างนั้นเราจะจัดการกับความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างไรดี เราควรจะรับรู้มันเฉยๆ เช่น ความรู้สึกเศร้าเริ่มเกิดขึ้น เราต้องรู้เท่าทันมันทันทีว่า อ้อ ความรู้สึกเศร้าเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ถ้าความรู้สึกเศร้ายังคงอยู่ ก็ตามรู้ทันมันอีกว่า ความรู้สึกเศร้ายังอยู่ หรือ เช่นความคิดเกิดขึ้นว่า มันดึกแล้วแต่ข้างบ้านยังทำหนวกหูอีก เราก็ตามรู้เท่าทันความคิดที่ว่านั้น ถ้าความคิดยังมีอยู่อีก ก็รู้ให้ทันมัน ถ้ามีความคิดและความรู้สึกอื่นเกิดขึ้น ก็ต้องรู้เท่าทันมันในลักษณะเดียวกัน ข้อสำคัญก็คือ ต้องไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหรือความคิดใดๆเกิดขึ้น โดยไม่รู้เท่าทันอย่างมีสติ ต้องเป็นเสมือนกับที่ยามประตูวังจะต้องมองเห็นใบหน้าทั้งหมดที่ผ่านประตูวังเข้ามา